คันนี้เลขไมล์แค่10,000โลครับ ประหยัดจากป้ายแดงไป 300,000 กว่าแล้ว ใหม่กว่านี้ก็ต้องไปออกป้ายแดงแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Komainee นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KomaineeVlogs Channel นะฮะวันนี้ผมมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ เป็น D-Max โฉมล่าสุดเครื่อง 3,000 ตัวท็อป ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาด ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คันนี้ ISUZU D-MAX 3.0 M HI-LANDER 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อ โฉมใหม่ล่าสุดครับ เลขไมล์แค่ 10,000 กิโลเท่านั้น ประหยัดจากป้ายแดงไปกว่า 300,000 แล้ว ใครหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวมารับชมรอบคันคันนี้ก่อนเลย มาดูรอบคันคันนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะหล่อขนาดไหน ก่อนอื่นนะฮะให้ดูกุญแจก่อนนะครับ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะแบบนี้เลยนะ ล็อกรถปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทนอกรถได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ ก็วิธีใช้งานง่ายๆเลยนะ ล็อกรถหนึ่งครั้ง และกดปุ่มสตาร์ทค้างไว้นะครับ นี่เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้นานๆนะฮะ รถภายในรถเนี่ยก็อาจจะร้อนได้นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ ให้ในรถมัน เย็นขึ้นนะครับ เวลาเราเข้ารถไปก็จะได้ไม่ร้อนนะฮะ และตัวรถก็จะมีระบบ safety อยู่นะ ถ้าเรา จะขึ้นรถนะฮะ ตัวรถมันจะดับเลยนะครับ นี่ รถล็อกอยู่นะ แต่ถ้าเราปลดล็อกปุ๊บ รถดับทันทีนะครับ ก็ต้องขึ้นมาสตาร์ทใหม่ แล้วก็ภายในห้องโดยสารก็จะเย็นมาประมาณหนึ่งละนะฮะ เวลาเราขึ้นรถมาก็จะไม่รู้สึกร้อนนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของรุ่นนี้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าแบบสวยๆนะครับ นี่มาตรวัดโฉมใหม่สวยมากนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะว่าคันนี้แบบจะใหม่ขนาดไหนนะฮะนี่ โฉมนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อนะครับนี่นะฮะมิติด้านข้างเฉียงๆนะฮะก็เท่มากๆนะครับกระจังหน้าโฉมนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นสีเทาตัดด้วยตะแกรงสีดำด้านนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะหน้าสีหลังสีครับมีให้ครบเลยนะครับในส่วนของไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟ beam LED นะครับไฟสูงไฟต่ำก็อยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟ daylight เนี่ยอยู่ในเส้นเดียวกันเลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากด้านล่างก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกให้นะครับ ให้มาครบมาแล้วนะครับ ตัวรถคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับ สีนี้ถ้าไปออกป้ายแดงก็ต้องเพิ่มตังค์แน่นอน แต่ถ้ามาซื้อมือสองคือราคานี้จบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันท้ายคลิปนะครับพี่ๆใครสนใจห้ามพลาดเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะ อันนี้ก็เจ้าของเดิมอัปเกรดมาแล้วนะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ยางปี 24 พร้อมใช้เลยนะ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับ กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวนะฮะ กระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ แต่ยังไม่ปรับยังไม่พับออโต้นะครับ Blind spot ก็มีนะครับอยู่ตรงกระจกข้างๆนะครับ ส่วนมือจับก็เป็น keyless smart entry ล็อกรถปลดล็อกนิ้วเดียวได้เลยนะครับแค่มีกุญแจใกล้ตัวก็ล็อกรถได้เลยนะครับนี่เส้นสายสวยงามบันไดข้างมีให้ครบนะครับกันสาดติดมาครบหมดแล้วนะครับ มิติด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับดูหล่อลงตัวมากๆนะครับผม ดูด้านท้ายนะครับ สีเดิมๆทุกจุดนะไม่มีงานสีต้องเก็บเลยนะครับ และดูไฟท้ายโฉมนี้นะครับบอกเลยว่าหล่อโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับ นี่มิติด้านท้ายตรงนะครับไฟท้ายสวยงามนะพี่นี่ เส้นสายนะฮะ LED Light Guiding นะครับสวยงามมากๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะเป็นตัว M นะครับพี่ กล้องหลังก็มีให้ครบหมุนตามวงเลี้ยวให้ด้วยนะมีเส้นกะระยะให้ครบเลยเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับและสภาพแม็กไลเนอร์ก็สมบูรณ์นะครับ นี่ไม่มีริ้วรอยบรรทุกหนักเลยนะครับสภาพเดิมๆเลยนะ โครงสร้างต่างๆนะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะซอกต่างๆคือเดิมๆทุกจุดเลยแต่เรื่องความสะอาดขอติดไว้ก่อนนะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดนะเอามาถ่ายคลิปให้รับชมกันก่อนเลยนะครับแต่ก่อนปล่อยรถรับรองว่าได้สภาพที่ใหม่แน่นอนนะครับพี่ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในคันนี้กันหน่อยนะครับ ดูเบาะแถว2ก่อนเลยนะครับนี่ เปิดเข้ามานะฮะดูแผงข้างประตูดีไซน์สวยมากนะฮะมีลวดลายแบบนี้เลยนะครับตกแต่งด้วยสีเทานะมือจับตรงนี้ก็เป็นสีเทานะฮะดูดีเลยตัดด้วยสีดำ gloss black นะครับ แผงข้างประตูนี้ก็บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินด้ายด้วยสีขาวนะฮะสภาพสมบูรณ์นะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับใหม่มากๆนะครับพี่นี่ เบาะแถว2นะฮะกว้างนั่งสบายนะวัสดุ Coolmax นะฮะพี่เบาะเนี่ยบอกเลยว่านุ่มมากๆนั่งสบายมากนะครับเดินทางไกลไม่ปวดไม่เมื่อยเลย headroom legroom ก็เหลือๆนะครับ มีที่ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กด้วยนะครับตรงกลางก็นี่ มีที่วางแก้วที่พักแขนให้นะครับ พลาสติกยังไม่แกะเลยนะนี่ใหม่กริบใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับ และแอร์หลังก็มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ภายในห้องโดยสารของรุ่น M นะก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยเพดานต่างๆก็ดำหมดเลยนะครับราวจับอันนี้ก็มีให้เยอะนะมีให้ทั้งหมดเนี่ย8ตำแหน่งเลยนะฮะขึ้นง่ายลงง่ายแน่นอนนะครับ และดูแถวหน้านะครับ แผงข้างประตูนะฮะดีไซน์สวยนะครับสีเทาตัดด้วยสีดำนะฮะมือจับก็สีเทากระจกออโต้ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมองข้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ายังไม่เป็นออโต้นะครับ ประมาณนี้เลยนะตรงนี้ก็บุหนังมาให้นะครับ และในส่วนของปุ่มฝั่งนี้นะฮะก็จะมี traction control auto start stop นะครับแล้วก็ปุ่มปรับระดับความสูงต่ำไฟหน้านะครับปรับได้3ระดับนะกรณีบรรทุกของหน้าเชิดนะก็ปรับให้มันต่ำลงได้นะครับจะได้ไม่ยานตาผู้อื่นนะครับ ในส่วนของเบาะฝั่งคนขับนะครับก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับสภาพเบาะใหม่กริบอยู่แล้วนะสภาพสมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เบาะหนังคูแม็กนั่งสบายมากนะเป็นวัสดุที่ไม่สะสมความร้อนครับพี่เวลาจอดตากแดดก็ไม่อมความร้อนนะครับ ภายในห้องโดยสารสีดำทำให้รถมันดูสปอร์ตดูทึบมากๆนะครับนี่ที่บังแดดอันนี้ยังพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับ มีกระจกมีไฟให้ด้วยนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงแต่ยังไม่ออโต้นะเป็นแบบธรรมดาอยู่มีระบบ ADAS นะฮะให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งดูนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ดูออปชั่นคันนี้กันนะครับ นี่มือจับอันนี้ขึ้นง่ายลงง่ายนะมีมือจับให้ครบ8ตำแหน่งนะครับผม มืดนิดนึงนะครับพี่ๆ โอเค ประมาณนี้มาดูกันในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะฮะเป็นทรง3ก้านนะครับมีมัลติฟังก์ชันรับสายโทรออกได้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control แล้วนะตั้งลิมิตความเร็วได้เลยเดินทางไกลสะดวกสบายนะครับแล้วก็ปรับระยะห่างจากคันข้างหน้าได้นะครับอยากได้ใกล้กลางไกลก็ปรับได้เลยนะครับผมนะเป็นแบบ Adaptive แล้วนะครับก็ออปชันต่างๆก็มีให้ครบหมดเลยนะฮะ และในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์โฉมนี้บอกเลยว่าหล่อมากๆนะดูดีมากนะฮะดูทันสมัยมากนะครับเป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลแล้วก็ยังมีแบบเข็มแอนะล็อกนิดหน่อยนะครับ สวยงามนะฮะเส้นพวกสีต่างๆก็ดูดีมากนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเยอะและเลขไมล์นะพี่ 14,000 โลน้อยมากๆนะครับเลขไมล์แท้นะพี่เลขไมล์แท้เลยนะครับ ได้ดูนะฮะแดชบอร์ดต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะสภาพสมบูรณ์อันนี้ก็บุหนังให้เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นตกแต่งด้วยเส้นสายอันนี้จะเป็นสีออก เทาๆหน่อยนะครับผมเส้นสายสวยงามนะครับและจอรุ่นใหม่ก็จะได้เป็นจอแบบจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับ แสดงผลแบบชัดเจนมากนะฮะ Apple CarPlay Auto เชื่อมต่อได้หมดนะครับแล้วก็มีระบบ ADAS นะฮะนี่ ดูได้เลยนะครับ นี่ เตือนการออกนอกเลนมีให้นะครับเตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมีให้ Blind Spot มีให้นะครับอันนี้ก็เป็นเตือนกันชนด้านหลังพร้อมช่วยเบรกฉุกเฉินให้อันนี้ก็มีให้นะฮะเวลาเราถอย รถออกจากซองแล้วมีรถวิ่งมาเราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่เรดาร์มันตรวจจับได้มันจะช่วยเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับอันนี้ก็ให้มาครบแล้วนะครับ นะฮะครบเลย ระบบไฟฟ้าต่างๆก็ อันนี้ก็ไฟหน้าออโต้ต่างๆก็ตั้งค่าได้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนออโต้ตั้งค่าได้หมดนะครับ องศาตัวรถอันนี้ก็มีให้นะเวลารถเอียงอะไรประมาณนี้ มันก็จะขึ้นโชว์ด้วยอันนี้ล้อเอียงอยู่นะมันก็ขึ้นโชว์แบบนี้นะครับประมาณนี้เวลารถจอดอยู่ที่เอียงมันก็จะขึ้นโชว์เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Auto อันนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วถัดมาในส่วนของระบบแอร์นะฮะอันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็น Dual Zone ด้วยนะแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งหนาวปรับได้ตามใจชอบนะครับส่วนด้านล่างก็มี Power Outlet แล้วก็มี USB Type C ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะฮะก็มีปุ่มเซ็นเซอร์รอบคันนะอันนี้ก็เปิดปิดได้นะครับเวลาขับในเมืองรถติดติดอันนี้ก็อาจจะรำคาญเสียงก็ปิดได้นะครับแล้วก็มีโหมดช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับพร้อมกับมีระบบ manual ให้ด้วยนะสามารถบวกลบเกียร์ได้เลยนะครับ จะดูกล้องมองหลังนะ ชัดเจนมากนะครับมีเส้นกะระยะให้สีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับแล้วก็เวลาหมุนพวงมาลัยก็หมุนตามมุมเลี้ยวให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เวลาถอยจอดก็กะระยะได้ง่ายขึ้นนะครับพี่ๆ ประมาณนี้นะฮะ แดชบอร์ดตรงนี้มีช่องใส่ของให้2ชั้นเลยนะครับ ให้มาครบหมดแล้วนะฮะ ไฟส่องสว่างเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากนะฮะคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากนะหายจากป้ายแดงไป 300,000 กว่าแล้วพี่ได้โฉมใหม่โฉมล่าสุด ได้ตัวท็อปเครื่อง 3,000 ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังเลยคันนี้พละกำลังเหลือๆนะฮะ190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะครับแรงอยู่แล้วนะครับเดินทางไกลแบบว่าสะดวกสบายนะฮะเดินทางไกลก็ไม่อืดเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาคันนี้กันหน้ารถเลยนะครับ โอเคครับทุกคนและถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ D-MAX 3.0M ตัวท็อปสุดขับเคลื่อน2ล้อรถปี 2024 เลขไมล์แค่ 14,000 มีแค่คันเดียวเท่านั้นนานๆจะเข้ามาทีใครหาอยู่ห้ามพลาดนะรีบทักหาผมได้เลยคันนี้ค่าตัว 799,000 เท่านั้นนะครับออกรถฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 ตลอดสัญญานะครับและรถกับเรารับการให้ 3 ปีครอบคลุมอะไร247 รายการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยให้อีก 3 ปีและรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมครับระบุในสัญญาให้ด้วยครับถ้าตรวจเจอนะรับซื้อคืนเต็มราคาครับผมอันนี้สบายใจได้เลยนะครับและถ้าใครสนใจนะติดต่อหาผมได้เลยครับตามช่องทางนี้นะ add ไลน์เบอร์นี้หรือว่าโทรเข้ามาเบอร์นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับและสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ